สวัสดีครับ เชียงกัดไม่ปล่อยนะครับ ในรายการผ่าเข่าเราใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สอง อี พี อี พี แรกนะครับ เป็น อี พี เกี่ยวกับวิธีการเดินใช้ไม้เท้านะครับ อี พี ที่สอง คือวิธีการขึ้นลงบันไดนะครับ ไปติดตามดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ คือวิธีการใส่ถอดเสื้อผ้านะครับ และอาบน้ำนะครับ จะมาดูกันนะครับ ว่าวิธีใส่ถอดเสื้อผ้าและอาบน้ำของผมเนี่ย จะทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้มันสะดวกและสบายที่สุดนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเอาเก้าอี้เข้ามาในห้องน้ำก่อนนะครับ วิธีการ จะถอดนะครับ ก็ปกติเลยนะครับ ก็ถอดกางเกงปกติแล้วก็นั่งลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะโป๊นะครับ ผมถอดกางเกงไปเรียบร้อย ขออนุญาตแอบกล้องแป๊บเดียวนะครับ โอเค เราถอดกางเกงนะครับ เราก็ปลดกางเกงปล่อยลงไป แล้วก็เอา ค่อยๆนั่งลงนะครับ เอาขาที่เจ็บนะครับ ยืดออกไปนะครับ แล้วก็ค่อยนั่งลง แค่นั้นนะครับ ก็คือเราค่อยดึงกางเกงออกนะครับ ผมก็จะดึงกางเกงออกแล้วนะครับ เรียบร้อย ถอดกางเกงเรียบร้อย ต่อไปก็ถอดเสื้ออาบน้ำนะครับ การอาบน้ำนะครับ การอาบน้ำนะครับ ก็เราก็ยืดขาออกไปนะครับ วิธีการคือเรายืดขาออกไป ตอนแรกแผลมันจะไม่แห้งนะครับ เราก็อย่าให้โดนน้ำนะครับ ยืดขาข้างขวาออกไป แล้วก็อาบน้ำปกติเลยครับ ถูไปถูมาเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับในการอาบน้ำนะครับ ผมถอด เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการอาบน้ำนะครับ การอาบน้ำนะครับ คือเราก็ต้องเอาเก้าอี้เข้ามานะครับ แล้วก็นั่งลงนะครับ นั่งลงเสร็จยืดขาที่เจ็บนะครับ ออกไปนะครับ ค่อยๆอาบน้ำนะครับ แต่ผมจะไม่ถ่ายวิธีการอาบน้ำให้ดูนะครับ มันจะโป๊เกินไปนะครับ มันจะไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวพอขอเวลาอาบน้ำห้านาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมานะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาที่ห้องแต่งตัวนะครับ ก็เราก็ลงมานั่งนะครับ เอาขายืดออกนะครับ แล้วเราก็ใส่เสื้อปกตินะครับ วิธีการใส่เสื้อก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใส่ได้เลยครับ ใส่เสื้อปกติแต่มันจะยากตอนใส่กางเกงนะครับ วิธีใส่กางเกงนะครับ เราจะใส่ข้างที่เจ็บก่อนนะครับ เพราะว่าข้างที่ไม่เจ็บมันงอได้นะครับ ข้างที่เจ็บมันจะไม่สามารถงอได้ เราต้องใส่ข้างที่มันตึงก่อนนะครับ กางเกงวันนี้ใส่ขาสั้นนะครับผมมาใส่กางเกงข้างที่เจ็บก่อน ฟึบ แล้วก็ใส่ข้างที่ไม่เจ็บ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาดึงกางเกงก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่กางเกงและการถอดกางเกง และก็วิธีการนั่งอาบน้ำนะครับ ก็ เป็นอย่างไรบ้างครับ วิธีการใส่และถอดกางเกงนะครับ และก็วิธีการอาบน้ำนะครับ ขั้นตอนนะครับคือหนึ่งนะครับ เราต้องถอดกางเกงก่อนนะครับ วิธีการถอดกางเกงก็คือ เราก็ถอดปลดลงแล้วก็นั่ง แล้วก็ดึงกางเกงออกมานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็สามารถนั่งอาบน้ำได้ การนั่งอาบน้ำนะครับ เราต้องยืดขาออกมานะครับ ยืดขาที่ข้างที่เจ็บออกมานะครับ แล้วก็อาบน้ำเป็นปกติเลยครับ อาบน้ำสระผมธรรมดาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติดีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรามาแต่งตัวนะครับ เราจะใส่ข้างที่เจ็บก่อนนะครับ เวลาใส่กางเกง เราจะใส่ข้างที่เจ็บก่อน เพราะว่าข้างที่ไม่เจ็บมันสามารถงอได้นะครับ ก็เอาวิธีไปใช้กันดูนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยสอบถามนะครับ สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เชียงกัดไม่ปล่อยนะครับ ผ่าเข่าเราใช้ชีวิตอย่างไร เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย